ก็วันนี้มาอยู่กับช่องหาแต่เรื่องเข้าครัวนะ วันนี้จะมาทำเมนู ข้าวผัดแหนมนะ ข้าวผัดแหนมใส่ไข่นะ ก็เมนูนี้ก็ทำง่ายอีกนะ ก็มีเนี่ย ข้าวสวย ที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะ ก็นี้ใช้เป็นข้าวหอมมะลินะ อาจจะเม็ดไม่สวยเท่า จริงๆแล้วมันต้องใช้ข้าวหอมมะลิ บวกกับข้าวเสาไห้นะ เม็ดเขาจะสวยนะ แต่อันนี้ ใช้ข้าวหอมมะลิล้วนๆเลยนะ ก็ จะมีแหนมนะ วันนี้ใช้เป็นแหนมแท่งนะ แต่ว่าเอามายีนะ ถ้าใครสะดวก ทำเป็นลูกเต๋า หรือว่าจะหั่น แฉลบก็ได้นะ ก็แล้วแต่ความชอบนะ ก็มีคะน้านะ แล้วก็ มีไข่ไก่นะ มีมะเขือเทศ แล้วก็ หอมใหญ่นะ ก็วันนี้ วัตถุดิบหลัก ใช้แค่นี้นะ ก็เดี๋ยวไปทำกันเลยนะ ใส่น้ำมันนะ วันนี้ ใช้เป็นน้ำมันหมูนะ ใครสะดวกแบบไหนก็ แต่ ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันปาล์มนะ น้ำมันปาล์มเหมาะสำหรับการทอดนะ ไม่เหมาะสำหรับการผัดนะ ถ้า ผัดน่าจะใช้น้ำมัน ถั่วเหลืองหรือว่าน้ำมันดอกทานตะวันนะ จะเหมาะกว่านะ ใส่หอมหัวใหญ่ไปก่อนเลยนะ เราจะผัดให้หอมเขา สีใสๆก่อนนะ นี่เราเลือกที่จะใส่แหนมก่อนนะ ยังไม่ใส่ไข่นะ เราจะใส่ไข่เลยนะ เราเอาแหนมลงไปผัดได้สักแป๊บนึงนะ ก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะ จากนี้ก็ใส่ ข้าวลงไปเลยนะ ตอนใส่ข้าวลงไปไฟแรงหน่อยเลยนะไฟแรงเลยได้เลยนะ ก็จะปรุงรสแล้วนะก็จะใส่น้ำตาลนะถ้าใครชอบหวานก็หวานเยอะได้เลยนะนี่ก็ใส่นิดนึงนะ ใส่ ซอสปรุงรสนะ ใส่น้ำปลานะ ไม่ใส่น้ำมันหอยนะเพราะว่าถ้าเราใส่น้ำมันหอยข้าวของเราจะแฉะนะ ใส่ มะเขือเทศลงไปเลยนะ ใส่คะน้าลงไปนะเราไม่ต้องการให้มะเขือเทศสุกนะ คะน้าลงไปเลยนะ อย่าลืมนะมะเขือเทศนะไม่ต้องยกมือไหว้นะเพราะว่าไม่ใช่พระเทศนะ ขำๆกันตอนทำกับข้าวนะกับข้าวจะได้อร่อยนะ มีรสชาติ ก็เสร็จแล้วนะสำหรับวันนี้เมนูข้าวผัดแหนมใส่ไข่นะก็ ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะก็ อย่าลืมนะเอาไปลองทำทานกันนะ ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ทำกับข้าวต้องใส่ใจด้วยนะ จะได้ออกมาอร่อย คลิปนี้วันนี้ไปก่อนละเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย